ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่เชิงเขาเขียวขจี มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อตะวัน ตะวันเป็นเด็กเลี้ยงแกะที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลฝูงแกะจำนวนมากของหมู่บ้าน ทุกๆเช้า ตะวันจะต้อนฝูงแกะไปยังทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ และคอยเฝ้าระวังภัยอันตรายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น วันหนึ่ง ตะวันรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเฝ้าแกะที่แสนจะเงียบเหงา เขาคิดหาวิธีสนุกๆเพื่อคลายความเบื่อ และแล้วความคิดแผลงๆก็ผุดขึ้นมาในหัว ฮ่าฮ่า ข้าจะลองแกล้งหลอกชาวบ้านดูบ้าง ตะวันหัวเราะคิกคัก ตะวันวิ่งลงจากเนินเขาด้วยความเร็ว ตะโกนสุดเสียงว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่า หมาป่ามากินแกะแล้ว เสียงร้องของตะวันดังไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างตกใจทิ้งงานที่ทำอยู่ และรีบคว้าอาวุธวิ่งขึ้นไปยังทุ่งหญ้าด้วยความกังวล เมื่อชาวบ้านมาถึง พวกเขาก็พบว่าทุกอย่างปกติดี ฝูงแกะยังคงกินหญ้าอย่างสบายใจ ไม่มีวี่แววของหมาป่าแม้แต่น้อย ตะวันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงร้องเสียงดังเช่นนั้น ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยความสงสัย ตะวันหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ ฮ่าฮ่า ข้าแค่ล้อเล่น พวกท่านตกใจกันใหญ่เลย ชาวบ้านต่างรู้สึกโกรธเคืองที่ถูกหลอก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พวกเขาตำหนิตะวันเล็กน้อย แล้วก็กลับไปยังหมู่บ้านเพื่อทำงานของตนต่อ วันต่อมา ตะวันก็ทำแบบเดิมอีก เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเรื่องหมาป่า ชาวบ้านหลงเชื่อและรีบขึ้นไปช่วยอีกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นการหลอกลวงอีกเช่นเคย ครั้งนี้ชาวบ้านโกรธมาก พวกเขาเตือนตะวันอย่างจริงจังว่า อย่าโกหกเล่นๆอีก เพราะมันจะทำให้พวกเขาเดือดร้อน และเมื่อเกิดเรื่องจริงขึ้น จะไม่มีใครเชื่อเขาอีกต่อไป ตะวันรับปากว่าจะไม่ทำอีก แต่ในใจลึกๆ เขาก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกอยู่ดี และแล้ววันที่เลวร้ายก็มาถึง หมาป่าตัวใหญ่กระโจนเข้ามาในฝูงแกะจริงๆ ตะวันตกใจมาก เขาพยายามไล่หมาป่าแต่ก็ไม่สำเร็จ หมาป่าเริ่มขยำแกะของเขา ตะวันรีบวิ่งลงจากเนินเขาตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่า หมาป่ามากินแกะจริงๆแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่มีใครเชื่อตะวันอีกต่อไป ชาวบ้านคิดว่าตะวันกำลังโกหกเล่นๆเหมือนเดิม พวกเขาจึงเพิกเฉยต่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขา ตะวันเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขา เขาพยายามไล่หมาป่าด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงของมันได้ หมาป่ากินแกะไปหลายตัวก่อนที่จะหนีเข้าป่าไป เมื่อชาวบ้านรู้ความจริงว่ามีหมาป่ามากินแกะจริงๆ พวกเขาก็รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เชื่อตะวัน แต่ก็สายเกินไปแล้ว ตะวันเสียใจกับการกระทำของตัวเอง เขาสำนึกผิดที่เคยโกหกเล่นๆ ทำให้ไม่มีใครเชื่อเขาในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา ตะวันก็กลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะที่ซื่อสัตย์ เขาไม่เคยโกหกอีกเลย และชาวบ้านก็กลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้ง ตะวันเรียนรู้ว่าการโกหกนั้นไม่ดี เพราะมันจะทำให้เราสูญเสียความน่าเชื่อถือ และเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือจริงๆ จะไม่มีใครเชื่อเราอีกต่อไป